ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมในช่วงนี้นะครับผมกับกิจกรรม Free Fire X กับ One Punch Man นะครับผมก็มีของใหม่ทยอยเข้ามาแบบว่าเรื่อยๆไม่ขาดสายเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมใหม่กันด้วยนะครับผมในวันนี้ก็คือจะเป็นตู้สุ่ม Diamond Royale นะครับผมที่เราได้พูดกันไปนะครับผมว่ามันจะเป็นตู้สุ่มชุดนอน ซึ่งมันก็มาจริงๆนะครับผมไม่น่าเชื่อมันจะมาเป็นตู้สุ่มชุดนอนจริงๆนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยแบนเนอร์หน้าตู้ของเอ่อของถ้าเป็นถ้าเป็นชุดอื่นเนี่ยมันยังไม่มีออกมาเลยนะครับผมผมก็เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นชุดนอนเหมือนกับเซิร์ฟอื่นก็ได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันด้วยสำหรับชุดนอนแล้วก็กระเป๋าเจ้าโบลอสนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้เราจะมาพาไปดูนะครับผมในส่วนของเสื้อนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะ rare อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม rare ไม่แพ้กับเสื้อ เอซุส เลยนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมเราไปเอ่อเล่นในส่วนของกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับผมก็จะมีเป็นในส่วนของตู้สุ่มตัวนี้เลยนะครับผมก็มาแทนที่ของตู้สุ่ม Diamond Royale นั่นเองนะครับผมมีชื่อตู้สุ่มว่าโลนซ่านั่นเองนะครับผมเปิดกล่องไม้ตายรอรับไอเทมสุด cool นั่นเองนะครับผมนะภายในกล่องก็เออภายในตู้นะครับผมก็จะมีโทเค็นพวกนี้เอาไว้แลกของรางวัลใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นชุดนอนกับกระเป๋าโบลอสนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาเอ่อจัดกันเลยดีกว่านะครับผมสิบครั้งบวกหนึ่ง หกร้อยเพชรจัดไปครับผมยังไงจังหวะนี้โหกล่องเทามาเต็มที่เลยนะครับผมน่าจะได้แต่โทเค็นนะฮะจังหวะนี้ยังไงโอ้โหโทเค็นบานเบอร์นะฮะโทเค็นเพียบเลยทีเดียวเชียวเปิดมากล่องทองยังไงจังหวะนี้ได้เป็นได้เป็นในส่วนของได้เป็นอะไรครับเนี่ยกล่องทองกล่องทองโอ้โหชิ้นส่วนคริสตัลสองอันเลยนะฮะ อ้าวเกลือเกินนะฮะ <laughs> อันนี้ใช้สามสิบนะครับผมเราสามารถแลกได้แล้วเราก็แลกไปเลยนี่เราได้แล้วนะครับผมในส่วนของเจ้าชุดนอนไซตามะนั่นเองนะครับผมชุดนี้เลยนะครับผมก็แยกได้ทั้งหมดสี่ชิ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละชิ้นเลยแล้วก็กระเป๋าโบลอสนะครับผมเอ่อต้องใช้ทั้งหมดสิบห้านะครับผมตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับผมน่าจะเกินด้วยนะฮะก็เดี๋ยวมาแลกกันเลยนะครับผมสำหรับกระเป๋าโบลอสนั่นเองนะครับผมนี่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดนอนไซตามะกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมชุดนอนไซตามะนะครับผมชิ้นแรกจะเป็นทรงผมนะครับผมเป็นหัวเหม่งแบบนี้เลยนะครับผมนี่เนียนมากๆเลยนะครับผมไม่แบบไม่ใช่มีรอยต่อแบบกากๆนะครับผมแบบมันเกรียนๆเลยนะครับผมแบบเนียนมากๆกลมกลืนมากๆนะครับผมนะเสื้อนะครับผมก็เป็นชุดนอนแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นเสื้อนอนนะครับผมแล้วก็กางเกงนี่เลยนะครับผมใส่กับรองเท้าแตะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใส่กับเท้าเปล่าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่แต่ถ้าเท้าเปล่ามาใส่กับกางเกงอื่นล่ะมันจะดีหรือเปล่ามันก็จะติดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าขอบมันจะติดตรงอ่าตาตุ่มนะครับผมแบบนี้นะครับผมนะก็ถือว่า ถือว่าโอเคอยู่พอสมควรเลยนะครับผมสำหรับเจ้าชุดนอนตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็น่าสนใจมากๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงเดี๋ยวเราใส่เป็นอะไรไปดีล่ะเราใส่เป็นแว่นไปดีกว่านะครับผมนะแว่นอยู่ไหนเอ่ยแว่นนคอมนะครับผมแว่นนคอมอยู่ไหนเอ่ย เติร์ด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 ไหนเอ่ยไหนเอ่ยโอ้โหเลื่อนไกลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มีคนบอกให้ผมอยากเปิดคลังนะครับผมผมว่ามันต้องกินเวลาไปสักหนึ่งคลิปอะเพราะว่ามันแบบ มันนานมากๆนะครับผมมาเพราะว่าของมันเยอะนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าชุดนอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ พี เก้าสิบ นะครับผมที่เข้ามาแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้สุ่มกันนะครับผมก็จะเรียงตามที่เราเคยพูดถึงกันไปเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสีแดงนะครับผมสีชมพู สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมค่าสถานะก็จะตามนี้เลยเดี๋ยวผมอยากได้เป็นในส่วนของเจ้าเหมาเลยดีไหม <laughs> แต่ว่า พี เก้าสิบ เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาแค่สีที่เป็น Blaster Orange ไปแล้วกันนะครับผมนะก็ใช้ลูกแก้วเจ็ดลูกนะครับผมพิมพ์เขียวสามใบนั่นเองนะครับผมตอนนี้เรามีลูกแก้วอยู่สามลูกแล้วนะฮะ อย่างไรจังหวะนี้เปิดไปครับผมครั้งแรกห้าอันห้าใบได้เป็นได้เป็นเออไม่ได้เป็นอะไรเลยนะฮะครั้งต่อไปไม่ได้เลยนะครับผมครั้งต่อไปสองร้อยเจ็ดสิบเพชร ต้องมาแล้วลูกแก้วหนึ่งลูกครับผมยังไงจังหวะนี้ครั้งต่อไปครั้งต่อไปได้เป็นได้เป็นได้เป็นโอ้โหไม่ถึงลูกแก้วท่านผู้ชมพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวโอ้โหลูกแก้วออกหนึ่งลูกนะครับผมนะลูกแก้วออกหนึ่งลูกอีกแล้วนะครับผมพิมพ์เขียวไม่ออกเลยท่านผู้ชม ขอพิมพ์เขียวสักใบได้ไหมขอพิมพ์เขียวสักใบเถอะนะ โอ้โหไม่ถึงนะผมไม่ถึงโอ้โหไม่ถึงโอ้จบแล้วตลอดตลอดนะฮะ บอกเลยว่าเกลือมากนะครับผมนะครั้งต่อไปสองร้อยเจ็ดสิบเพชรเท่าเดิมออกไหมโอ้ไม่ออกว่ะท่านผู้ชม ออกไหมไม่ออกนะครับกดไปเลยไม่ออกนะฮะกดไปเลยโอ้ออกแล้วนะครับผมพิมพ์เขียวหนึ่งใบนะครับผมนี่เป็นทูนบลัสเตอร์นั่นเองนะครับผมนี่โหออกแถมลูกแก้วมาให้หนึ่งลูกนะครับผมนะจัดไป จัดไปลูกแก้วหนึ่งลูกพิมพ์เขียวขออีกสองแผ่นขออีกสองแผ่นพ่อขออีกสองแผ่นลูกพ่ออีกสองแผ่นได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ออกนะฮะไม่ออกอีกแล้วโอ้โหเค็มเกลือทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> ออกหน่อยเถอะ ออกหน่อยเถอะ ออกหน่อยเถอะโอ้เกลือพักก่อนพักก่อนเออเอาไหมเอาไหมยังไงจังหวะนี้ต้องได้แล้วพิมพ์เขียวขออีกหนึ่งใบได้ไหมอีกหนึ่งใบหุยออกยากเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมออกยากเหมือนกันนะเนี่ย โหกว่าจะออกอ่ะโหโคตรเกลือ <laughs> ถ้าจะเหมานี่เพชรคงจะหมดเลยมั้งเนี่ยออกไหมไม่ออก ออกไหมไม่ออกลูกแก้วมาอีกแล้วออกหรือเปล่าครั้งสุดท้ายแล้วขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับผมออกหรือเปล่าไม่ออกออกไหมโอ้อยู่ตรงกลางอีกแล้วโอ้พิมพ์เขียวมีทั้งสามช่องไม่ลงเลยเหรอวะ ไม่ลงเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหเกลือเกิน <laughs> ออกเถอะขอร้อง ออกหน่อย โอ้ มา <laughs> มา <laughs> อนาถตัวเองว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> มันมันเละเทะอย่างเงี้ยเนี่ย ออกหน่อยเถอะ จาน
<laughs> พิมพ์เขียวลูกแก้วมาสิบกว่าลูกแล้ว <laughs> โอ้ออกแล้วนะครับผมลูกแก้วจัดไปสิบสามลูกนะฮะผมกว่าจะออกโอ้พิมพ์เขียวออกยากมากนะฮะ ไอ้ลูกแก้วนี่คือแบบเก็บไว้ใช้ตู้ถัดไปได้เลยนะครับผมนี่เป็นตัวนี้เลยนะครับผมเราก็กดใช้ไปเลย นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองถือหน้าล็อบบี้กันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเท่แค่ไหนสำหรับเจ้าตัว เอส เอ็ม จี พี เก้าสิบ ตัวใหม่นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง อย่างเท่เข้าเข้ากับลิงมากๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตู้สุ่มอีโวแล้วก็ชุดนอนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะ warp ไปเซิร์ฟเวอร์ที่มีเสื้อ rare กันดีกว่านะครับผมเราจะมาดูกันว่ามัน rare ยังไงแล้วมันได้จากอะไรนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีกล่องสุ่มนะครับผมกล่องสุ่มในส่วนของเซ็ตเสื้อ rare นั่นเองนะครับผมก็เป็นเซ็ตกล่องตัวนี้เลยนะครับผมสักครู่นะฮะ เป็นกล่องตัวนี้นะครับผมเป็นกล่องเออเขาเรียกว่าเป็นกล่องเค้กนะครับผมกล่องเค้กนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงชื่อว่ากล่องเค้กเหมือนกันภายในกล่องนะครับผมจะมีเสื้อของรางวัลใหญ่เป็นเสื้อ ASUS นั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะเป็นแจ็คเก็ตนะครับผมอะไรเนี่ย Smart Blue นะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อคอเต่านะครับผมมีเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับผม Bad Boy แล้วก็เป็นเสื้อ ASUS ของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นเสื้อ rare ตัวนี้เลย นะครับผมเป็นเสื้อแจ็คเก็ต ROG นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเสื้อที่ rare สำหรับเซิร์ฟไทยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าไม่เคยเอากลับมาขายเลยสักครั้งนะครับผมถ้าจำแบบไม่ผิดนะก็คือไม่เคยเอากลับมาขายแล้วก็ไม่เคยเอากลับมาในกิจกรรมเลยนั่นเองนะครับผมก็ลักษณะเสื้อ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมจะใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนั่นเองนะครับผมอ่าข้างหลังจะเขียนว่า Public นะครับผม Public of Game นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ NVIDIA นั่นเองนะครับผมก็เป็น เหมือนกับว่าเอ่อได้จากถ้าผมจำไม่ผิดนะครั้งแรกที่เข้ามาขายในเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะเป็นการได้รับโค้ดจากการซื้อคอมของ NVIDIA นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมผมจะได้แก้ไขให้นั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นเสื้อของ NVIDIA นั่นแหละนะครับผมก็เป็นมีชื่อว่า Jacket ROG นั่นเองนะครับผมก็เป็น Republic of Gamers นะครับผมถ้าเป็นแบบว่าคำเต็มๆนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยด้านหน้านะครับผมจะมีตาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เขียนว่า Republic of Gamer นะครับผมแล้วก็จะเป็นแถบแดงๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงแขนก็จะเป็นอ่าลูกศรสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่าตรงติดตรงหัวไหล่เหมือนเป็นอ่าเหมือนเป็นยศด้วยนะครับผมแบบนี้เลยคือเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตนั่นแหละนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับผมนะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีตราเหมือนกันนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมแต่น่าเสียดายนะครับผมที่มันไม่ซ่อนเกราะก็น่าเสียดายตรงนี้นะครับผมที่มันไม่ซ่อนเกราะเหมือนกับเอ่อเหมือนกับพวกคอเต่าหรือว่า ASUS นะครับผมหรือว่าพวกเอ่ออะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า มันไม่ค่อยเอากลับมาก็ได้นะครับผมซึ่งตอนแรกนะครับผมถ้าใครจำได้เนี่ยเสื้อคอเต่ามันก็ไม่ได้ซ่อนเกราะนะครับผมแต่พอกลับมาเนี่ยมันก็ปรับใหม่เป็นซ่อนเกราะนั่นเองนะครับผมเนาะเสื้อตัวนี้ถ้าอาจอาจจะเอากลับมาแล้วก็มาปรับเป็นซ่อนเกราะใหม่ก็ได้นะครับผมก็มีส่วนเป็นไปได้เป็นไปได้ถ้ามีความนิยมสูงนะครับผมแล้วก็มีการเรียกร้องสูงให้แบบปรับให้มันซ่อนเกราะอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะเสื้อตัว ROG ตัวนี้อาจจะซ่อนเกราะได้นั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เอาเสื้อแรในตำนานมาให้ดูว่าลักษณะหน้าตามันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเท่มากๆเลยนะสีแดงดำผมชอบมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราวับกลับไปในเซิร์ฟไทยไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาในเซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาสรุปกิจกรรมวันนี้เลยนะครับผมก็ถือว่ากิจกรรมชุดนอนนะครับผมตู้สุ่มชุดนอนไซตามะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า คือมันมีโทเค็นให้แลกด้วยนะครับผมแล้วมันก็ไม่จำเป็นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกับเจ้าตัวตู้ Diamond Royale ที่มันผ่านมานั่นเองนะครับผมแล้วก็กระเป๋าโบลอสก็เอ้ยผมลืมให้ดูนี่หว่ากระเป๋าโบลอสก็ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะครับผมเลเวลหนึ่งก็จะเป็นตัวปูนะครับผมในตอนแรกนั่นเองนะครับผมของเรื่องอ่า onepunchman นะครับผมแล้วก็จะเป็น เรียงตามนี้เลยนะครับผมเหมือนจะเรียงตามระดับเลยนะครับผมก็เป็นเจ้าท้องทะเลนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ก็เก่งมากๆเลยนะครับผมอัดจีนอสเกือบตายนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เลยเป็นโบลอสนะครับผมเป็นเอ่อเป็นแบบไฮไลท์ของของซีซั่นแรกเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ เป็นเก่งที่สุดในซีซั่นแรกนั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมช่วงนี้วิวตกก็ฝากปั่นวิวด้วยนะครับผมถ้าใครใจดีนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยว่าจะทำสมัครข้อมูลผมก็ยังไม่ได้ทำสักทีเลยว่ะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมีเวลาจะทำให้แล้วกันนะครับผมคือผมจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากแบ่งแยกนะครับผมแต่จริงๆมันก็ควรจะทำแหละเนาะเพราะว่าทุกช่องเขาก็ทำกันแล้วนะครับผมนะก็ สำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันหน้าก็เดี๋ยวจะมาลงอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู